ืนที่18ไร่หอ้อมล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่อันร่มรื่นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติเพื่อเติมพลังให้กับชีวิตนี่คืออุ้มหุ้มโฮมสเตย์บ้านพักในสวนป่า organic. ออร์แกนิกอําเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ที่มีเจ้าของเป็นอดีตมนุษย์เงินเดือนทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยนักวิจัยวางแผนนโยบายต่างๆในระดับประเทศแต่ว่าเขากลับลาออก เพื่อมาเริ่มต้นเปลี่ยนพื้นที่โลกร้างแห่งนี้ให้กลายเป็นโอเอซิสหรือแหล่งอาหารปลอดภยัยและตั้งชื่ออย่างตั้งใจว่า hm um อุ้มหุ้มอุ้มหุ้มคอนเซ็ปต์ของเราก็คือทําเกษตรกรรมยั่งยืนตามแผนพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจแห่งชาติที่ว่าในเรื่องของ5้าหัวใจของการทําเกษตรกรรมยังย่งยืนคือ1วึวณเกษตร2ทฤษฎีใหม่3เกษตรผสมผสาน4เกษตรวิถีธรรมชาติและ5เกษตรอินทรีย์ เราก็นําแนวคิดทั้งหมดเนี่ยลงมากระจัดกระจายในการจัดการพื้นที่ในระบบนิเวศของเราทั้งหมดโดยหัวใจของเกษตรกรรมอย่างยืนของผมอ่ะหก็คือความหลากหลายของพืชโดยจัดปฏิทินเพื่อให้มีผลผลิตที่หลากหลาย2ก็คือเรีอกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างและ3การบริหารจัดการน้ําในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเมื่อมน้ําดีมีน้ําดินก็จะมีชีวิตสิ่งแวดล้อมอยู่างนี้ก็จะมีชีวิตครับผม นอกจากการจัดสรรพื้นที่เพื่อทำการเกษตรเพื่อไปสู่ความยั่งยืนคุณอุ้มยังมีการนํำผลผลิตในพื้นที่ต่อยอดเป็นแบรนด์สินค้าขายในช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟคั้วอาราบิกา้าที่ปลูกคัดและคั่วด้วยตัวเองมีทั้งเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่เข้ามาพักและขายเป็นสินค้าทางออนไลน์หรือพริกไทยดำปลอดสารเคมีที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และสินค้าล่าสุดน้ำสลัดออร์แกนิกมีส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพน้ำมันโอลิฟออยลน้ำพึ้ป่างาขี้ม่อนน้ำส้มน,น้ำมันดอกทานตะวันและเกลือวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายนำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าเข้าด้วยกันทานคู่กับผักสลัดหรือผล,ลไม้ตามใจชอบนอกจากจะดีต่อสุขภาพยังเป็นการสนับสนุนให้เกิดการต่อยอดผลผลิต เป็นสินค้าเพิ่มมูลค่าได้อีกด้วยถ้าเราจะมีชีวิตที่ยั่งยืนอยู่ควบคู่กับการเกษตรที่ผลิตอาหารให้กับคนสิ่งแวดล้อมโดยที่ไม่ทําลายมันน่ะมันก็ต้องเป็นเกษตรกรรมที่ดีสุดก็ควรจะต้องเป็นกเกษตรกรรมที่มันยั่งยืนยั่งยืนในที่นี้ก็คือสามารถจะส่งต่อให้ลูกหลานส่งต่อให้โลกใบน,นี้ได้โดยที่ไม่มีผลกระทบใดๆเราก็เลยเลือกคอนเซปต์ในการจัดการเกษตรกรรมยั่งยืนเพื่อความมั่นคงด้านอาหารมั่นคงด้านชีวิต และสิ่งแวดล้อมนอกจากนั้นเนี่ยเรายังเริ่มแบ่งปันความรู้เราทําเป็นสํานักในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องการทําเกษตรกรรมยั่งยืนมีหลักสูตร,รอยู่มานห้าหลักสูตรมีหลักสูตรหนึ่งคือเกษตรกรมือใหม่สําหรับเกษตรกรที่จะเริ่มต้นทําหรือว่ากําลังจะเริ่มต้นทํา2เกษตรกรที่ลงมือทําแล้วแล้วก็อยากจะพัฒนาศักยภาพตัวเองในการสนใจเรื่องเกษตรกรรมยั่งยืน 3. เรื่องการตลาด การแปรรูป4เรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและการทำโฮมสเตย์แล้ว5คือหลักสูตรพัฒนาผู้นําเมื่อคุณได้รับไปแล้วคุณพัฒนาคุณเติบโตไปแล้วคุณจะต้องเป็นผู้นําที่ดีในการพัฒนาสังคมชุมชนของตัวเองต่อไปครับผมมี5หลักสูตรใครที่สนใจอยากทำการเกษตรในแนวทางนี้หรืออยากหาที่พักใกล้ชิดธรรมชาติสามารถติดต่อได้ที่ Facebook อุ้มหุ้มโฮมสเตย์อุ้มหุ้มโฮมสเตย์แอนด์ออร์แกนิกฟาร์ม